สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ อยู่ไฮคือเก่าครับ นี้ก็ มาตัด มันออกจากก้านมาครับไถแล้วครับ นะ ไถแล้วเหลืออันนี้ครับ ปีนี้บ่ได้หลายปานใดครับ มันสีเน่าในจักหน่อยผลเน่าครับ เมื่อยเมื่อยเห็นมันแล้วเมื่อยครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบจังซี่ครับ เน่าครับเนี่ย ตรงนี้ แต่มันก็จะมีโซนอยู่ทางนู้นครับ ที่หัวดีอยู่นะครับ หัวดีอยู่ครับนะ เบื้อง เบื้องลักษณะครับนี่มันหัวหน่อย ตรงนี้หญ้าเกิดหลายครับ เอาสิตัดมืออื่นเขาก็จังสิเอาขึ้นรถ นะครับ ปกติถ้ามีกระสอบอยู่เราก็ตัดใส่กระสอบนะไม่งั้นก็ตะกร้า รถมาก็ยกขึ้นเลยครับนะ ตัดออกครับเบื้องจังหวะเขา ที่แรกใส่เสื้อแขนยาวอีดอกมันคำมาเลย ก็เลยบ่ใส่ครับ ไม่ใส่ครับ มันฮ้อน นะมันฮ้อนครับ นะ เบิ่งครับกองเหมือนไงเลย การแต่งตัวมาเฮ็ด ก็ธรรมดาครับ นะ แต่สันมันสิบ่ บ่ขังครับ ใครไกลไปไกลมาเขาก็ถามว่าโอ้ผู้ใดมาแต่งตัวเท่เฮ็ดมันว่าซั่น โอ้ บ่ได้ว่าแต่งตัวเท่ครับ มันมีสุดซ้ำนี่ครับใส่สุด กีฬามากบ่ได้ครับ จักนาทีละอาจจะ นาทีเด้อ นะครับ ปกติจะมีมันหานาทีครับนะแล้วเอาไปจีนะนะครับ เอาไปจีมันครับนะ ถ้าพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็จะเอาไปขายครับกิโลละกี่บาทก็ไม่รู้ ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เลยว่ากิโลกี่บาทนะครับ นะ โอเคครับ มือแดงครับมันยังขังครับ นะ มือแดงนะมันจะขังนะครับ อยู่ไฮคือเก่าครับอยู่ไฮคือเก่าบ่ไปใส่ครับเบื่อแหละ งานสังคมเมืองกรุงครับ เงินมีเท่าใดกับเบิดคือเก่าครับมันอยู่บนนอกเงินมีเท่าใดกับเบิดคือเก่า ใช่แน่แต่บ่ใส่ครับเงิน บอกมาแล้วมันอารมณ์เสียครับ จักนาทีละ นี่ครับตัดซ้ำนี่ครับมื้อนี้ได้ ได้จักกองครับมื้อนี้ มื้อนี้ได้หนึ่ง ครับ สองครับ สาม สี่ นะครับ ตรงนี้กองที่หา กองที่หาพ่อครับตัวนี้ ไปกองที่หานะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหาเงินมาจ่ายค่าขนมันนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หนึ่งไลค์ของคุณนะครับหนึ่ง subscribe ของคุณจะทำให้ผม มีพลังใจในการขึ้นมันนะครับเนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมนะครับเด้อนะครับไปเจอเจอกันครับลูกสมุนหลายๆครับนะ ผู้ลูกสมุน นะครับ เต็มเลย ครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้น้ำนี้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับสวัสดีครับผม